อร่อยหรือเปล่า พอใจ พี่เบียน
คนไหนกินต้มยำเป็นบ้างลูกเอามาเลยเอาถ้วยมาถ้วยมา
พี่นัทอร่อยไหมครับ
ก็ตักกินเลย
กินเยอะๆเลยลูกจะได้มีแรง
เอามาเร็วลูก
เต็มที่เลยนะคุณพ่อ
อาหารกี่อย่างครับ
6ค่ะ
อย่าง
เต็มที่เลยนะคะ
ทุกคนมองแล้ว
เต็มที่เลยเต็มที่เลย ได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวมานั่งค่ะ
เดี๋ยวกระดอง
เหลือไว้ให้ด้วยนะ
ต้มนั้นเขาทำผิดหรือเปล่าหรือจะกระดองมา
เอ้า เห็นคุณแม่ทานอิ่มคุณครูก็สบายใจ
ครับ
ให้คุณแบงค์ลูกเอาไหม
ซื้อมาจาก
กล่องเนี้ย
เดี๋ยวมาทานคุณแม่ขอถ่ายรูปก่อน
โอเคนะฝากให้คุณแปมนั่นเนี่ยกล่อง
โอ้โหปุ้นหิวมากเลย ปุ้นหิวมากเลย
เอาเป็นวิดีโอเหรอ
แล้วผมเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ
เหนื่อยมาก
ต้องกินเยอะๆนะคะ อันนี้เขารวมโต๊ะบ๊วยไว้ด้วยกันเหรอเนี่ย จริงเหรอ เห็นว่ามาไล่ๆเลี่ยกันเลย ค่ะคุณแม่ ลิศต้องเหลือให้ครูนะครับ ห้ามกินหมดนะเดี๋ยวครูมากิน โหบ้านเนี้ยเวลานั่งโต๊ะอาหารนี่เงียบกันเชียว เงียบมาก
เงียบไม่ได้ครับ เดี๋ยวอาหารไม่หมดครับ
เหรอครับ นนกวาดเรียบ
อ๋อคงไม่ครับ
ต้องพ่อตู่ เพราะว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยมากก็ต้องกินเยอะเต้นเหนื่อยไงมาถึงก็เต้นเหนื่อย
ขึ้นเขาอันนี้ขึ้นเขา
จริงเหรอโอ้โหสุดยอด
ขึ้นเขานะ
อาหารเป็นไงบ้างคะ
ได้ครับอร่อยครับ
อ้าวลูกไปไหนอะ
ลูกทิ้งไปแล้วครับ
ไม่ได้ทิ้งลูกนะลูกทิ้ง
ลูกทิ้งครับ
โอ้ อร่อยไหมครับโบ๊ท อร่อยไหมครับซาน อย่ากินเยอะนะไม่ได้ปีนเขาเนี่ย <laughs> นี่เขาปีนเขากันมานะ <laughs> นานะ นานะกินข้าวโชว์เยอะๆเลยนะ หอยแครงมาแล้ว เป็นไงบ้างได้ปีนเขาเปล่าตะวัน ไหวเหรอ โอ้โห โจ ได้ข่าวว่านอนตายข้างไอตัวข้างแว่นเลยใช่ไหม
ตายอะไร
ลงมาหอบแหกเลยเหรอ
เหนื่อย
<laughs> ได้ข่าวว่ามีข้างตามออสตินมา
มีครับผม
อ้างตัวข้างตัวเมียกระโดดขึ้นรถมาด้วยสองข้างเลย
นะครับแต่มาแต่เสียงด้านหน้าหมดเลยนะวัยรุ่นเนี่ย ครับครับ ยังไงต่อพี่เอางี้เมื่อกี้นี้ทานข้าวมาอีกแล้วพี่เน่ครับเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายนิดหนึ่งเราจะมา แน่ปอกแปะปอกแปะเอาไหมถ้ามีปอกแปะขนาดนี้ต้องสองสาม ยังไม่หมดแค่นี้พอนับ1 2 3เสร็จเราเอามือครับใช้มือขวาเดียว1 2 3แล้วไปซ้ายพูดด้วย1 2 3ซ้าย1 2 3ขวา1 2 3หน้า1 2 3หลังนะครับพร้อมกันหนึ่งตัว1 2 3 1 2 3ซ้าย1 2 3ขวา1 2 3หน้า1 2 3หลังนะโอ้โหเยี่ยมมากยังไม่หมดนี่ชุดแรกพอชุดแรกแล้วมีทั้งหมด180ชุดนะฮะผมมาแล้ว6 5 4 3 2 1ศิลปะแหลมคม ศิลปะแหลมคม
ตายหน่อย มันหน่อยมันหน่อย
ใครไม่มาตกขึ้นมาตกขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้พร้อมกันครับร้องสองรอบครับใครไม่มาที่นี่ช่วยดูด้วยได้ครับผมได้เลย1 2 3เอ้า ไม่ทิ้งลายเชลิเดอร์ ศิลปะแหลมคม พร้อมกับคุณยายได้หน้าบิ๊กซี
ยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลาย
อาถึงว่าซ้อมให้แก้ตัวให้เราสมาธิพร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม
ยายกินลำไยน้ำลายยายยาย กินลำไยน้ำลายยายใหญ่ไหล
ไปซ้อมถือว่ารอบแรกนะ เป็นน้ำลายยายนะ ยายกินลำไยน้ำลายใหญ่แล้วหนึ่งสองสาม
ยายกินลำไยน้ำลาย
ยายไหลย้อย
ยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลาย
พ่อตั้งสติแล้ว เล่าอีกครั้งหนึ่งสองสาม
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยาย
มันชื่อภาพ ซึ่งเขียนยากมากนะฮะ ชื่อ อย่าเล่นกับไฟ มันเป็นภาพเขียนสีน้ำนะครับ แล้วก็เขียนให้เป็นไฟเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีแก้วน้ำวางอยู่เย็นๆนะครับ อันนี้เป็นรางวัลที่4นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
งงไปหมดแล้วบอกให้ไปเลย
ก็เป็น ตอนวันนี้นะครับ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะนอนนะครับพรุ่งนี้เจอกัน6 โมงเช้า นะครับ นัดกันที่ชายหาดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องเสียงเล็กๆไปเดี๋ยวพี่ปูเป้จะ นะครับ วันนี้ เป็นคืนที่เรานอนผิดที่ดังนั้นนะครับคุณครู ขออนุญาตว่าเดี๋ยวทุกคนต้องสวดมนต์นะครับ เห็นพระพุทธไหมครับ กราบ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ